ขณะเดียวกันกลับมาที่ประเด็นทางด้านการเมืองโดยเฉพาะเรื่องของเงินดิจิทัลใช่ไหม เอ่อก็เรียกว่าพอพูดถึงเอกสารของปปชหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหน้าออกมานี่ก็สะเทือนอยู่นะเกี่ยวกับโครงการนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเองก็เหมือนออกมาบอกแล้วใช่ไหมว่าเรื่องของไทม์ไลน์เนี่ยมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนใช่ไหมคะ เพิ่มเติมก็คือหมอชัยวัชรงค์ซึ่งเป็นโฆษกประจำสำนักนายกเนี่ย ก็พูดถึงประเด็นที่เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตว่าคือวันนี้ทุกฝ่ายนะเห็นตรงกันนะว่าเศรษฐกิจไม่ดีโตต่ำประเทศมีปัญหาด้านเศรษฐกิจซึ่งก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลในการแก้ปัญหากำหนดแนวทางการทำงานรวมทั้งชี้แจงสังคมถึงการทำงานก็ยืนยันว่ารัฐบาลจะปฏิบัติตามกฎหมายจะดำเนินตามกระบวนการค่ะรัฐบาลเคียงข้างประชาชนรายได้น้อยเข้าใจและก็พร้อมยืนเคียงข้างต้องการช่วยเหลืออย่างจริงใจรู้ดีถึงปัญหาและพร้อมช่วยเหลือรัฐบาลทราบดีว่าในทุกวันนี้ขนาดของปัญหาแต่ละคนไม่เท่ากันก็ตั้งแต่รัฐบาลเข้ามาทำหน้าที่ก็ได้แก้ปัญหาปากท้องช่วยเหลือประชาชนมาโดยตลอดลดค่าน้ำค่าไฟแก้หนี้แล้วก็พร้อมดำเนินต่อไปผ่อนหนักเป็นเบาช่วยเหลือประชาชนและจุดมุ่งหมายคือเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจทั้งระบบด้วยนะคะเอาง่ายๆรัฐบาลเนี่ยเขาออกมาชี้แจงว่า ยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยพร้อมจะรับฟังทุกคำแนะนำแล้วกันไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำจากหน่วยงานใดนะคะที่จะเข้ามาพูดถึงเรื่องของเงินหมื่นนั่นเอง แล้วก็มีความเห็นจากหมอหวายหมอหวายเป็นใครหมอหวายคือลูกชายของหมอเหวงโตจิราการแล้วก็อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ใช่ไหมที่เรารู้จักกันดีเนี่ยโพสต์ของหมอหวายก็คือนายแพทย์สลักธรรมโตจิราการ เอ่อ เขาโพสต์ Facebook พูดถึงเรื่องนี้ว่า เรื่องปปช.กับดิจิทัลวอลเล็ตสะท้อนให้เห็นว่าถึงพยายามจะญาติดี จะญาติดีกับจารีตอย่างไรถ้าไม่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของรัฐที่แท้จริง ต่อให้เป็นรัฐบาลก็ยากที่ทำอะไรที่เกินไปกว่ากรอบที่จารีตนิยม ขีดไว้ให้ทำได้ แปลไปพร้อมๆกันนะคะท่านผู้ชมคะ อืม ก็ แปลไปตามโพสต์ก่อนแล้วกันนะคะท่านผู้ชมเอาแบบตามที่เข้าใจกันไปก่อนนะ เอื้อยก็ไม่อยากจะไป เหมือนแบบถ้าเอื้อยยังไม่เข้าใจเอื้อยก็ไม่อยากจะไปแปลหรือว่าบิดเบือนอะไรคำพูดเขาแต่เขาโพสต์แบบนี้นะคะนี่นะคะ ขณะเดียวกันทางด้านของนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยคุณนรินทร์พงษ์จีนาภักดิ์ก็ออกแถลงการบันทึกจากนายกสมาคมทนายความนะคะ จากที่ปรากฏว่ามีอนุกรรมการปปช.แล้วมีคุณสุภาปิยจิตติเป็นประธานคณะทำงานแล้วมาเสนอร่างข้อเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีให้กรรมการปปช.พิจารณาแล้วมีความเห็นในลักษณะทำนองว่ารัฐบาลไม่ควรดำเนินนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเพราะว่ามีความเสี่ยงต่อการทุจริต ทางด้านนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยเขามีความเห็นและแบ่งเป็นข้อๆบอกว่า หนึ่ง เรื่องของข้ออ้างความเสี่ยงต่อการทุจริตเชิงนโยบายเพราะว่าไม่ได้เป็นไปตามที่ได้หาเสียงและแจ้งต่อกกตไว้เนี่ยว่าจะใช้วิธีบริหารงบโดยจะไม่กู้เงินซึ่งเป็นการทุจริตเชิงนโยบายและอาจผิดกฎหมายเลือกตั้ง นั้นเห็นว่าการที่รัฐบาลเขาจะเสนอร่างพระราชบัญญัติกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทเพื่อเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเป็นนโยบายของคณะรัฐมนตรีที่ได้แถลงต่อรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง แต่ว่าคณะรัฐมนตรีไม่เคยแจ้งต่อกกตเพราะ ไม่มีหน้าที่ ดังปรากฏในหน้าสี่ของคำแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนปีที่แล้วส่วนที่เห็นว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะผิดกฎหมายเลือกตั้งก็เป็นอำนาจของกกตที่จะดำเนินการส่วนปปชไม่มีหน้าที่ ส่วนข้อที่สองข้ออ้างความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจเพราะสถานการณ์เศรษฐกิจของไทยสิ้นสุดณวันที่ สามสิบ กันยายนปีที่แล้วไม่ถือเป็นวิกฤตตามความเห็นของนักวิชาการที่ปปชรับฟังความคิดเห็นมานั้นเห็นว่าตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คณะรัฐมนตรีมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน ดังนั้นการวินิจฉัยว่าประเทศเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจหรือไม่เป็นดุลพินิจทางบริหารของคณะรัฐมนตรีโดยมีรัฐสภาเป็นผู้ตรวจสอบค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะข้ออ้างความเสี่ยงทางด้านกฎหมายเนื่องจากการตราพระราชบัญญัติกู้เงินจำนวน ห้าแสนล้านบาทอาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญแล้วก็พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังนะคะก็เห็นว่าคณะรัฐมนตรีทำหน้าที่เพียงเสนอร่างพระราชบัญญัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม วงเล็บหนึ่งซึ่งก็ยังไม่มีฐานะเป็นกฎหมาย ส่วนการวินิจฉัยและให้ความเห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเป็นหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาค่ะ ก็เลยจะบอกว่าจึงขอเตือนความจำว่าปปชน่ะเป็นองค์กรตรวจสอบนะ การที่กฎหมายให้อำนาจเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีก็เพื่อป้องกันและปราบปรามการทุจริตกฎหมายไม่ได้ให้อำนาจปปชก้าวล่วงเสนอแนะว่านโยบายใดควรทำหรือไม่หรือมีความคุ้มค่าหรือไม่เพราะเป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรีโดยสภาผู้แทนราษฎรจะเป็นผู้ตรวจสอบตามรัฐธรรมนูญปปชจึงควรปรับปรุงข้อเสนอแนะให้อยู่ในหน้าที่และอำนาจของตนไม่เช่นนั้นข้อเสนอแนะที่อ้างว่าทำด้วยความหวังดีจะกลายเป็นล้ำเส้นเพราะอคติแทนนี่นะคะลงท้ายคุณนรินทร์พงษ์จินาภักดิ์นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยค่ะอ่านี่นั่นเห็นไหมรัฐบาลเขาก็บอกว่าเขารับฟังทุกส่วนนะนะก็มีหลายๆความคิดเห็นนะคะนี่นะคะ